วันพระ พอดีเรียกออกแล้วพอดีมือรุ่นมากับวันพระที่จุดต่อเลย
ครับ ก็จุดต่อเลยแม่นบ่
ต่อเลยเอาขอน้ำพอใหญ่ต่อเลย
ครับ แต่ว่างวดที่แล้วก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะ
ต่อเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภ กับภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อเฮงเนาะครับเนาะพ่อเฮงงวดที่แล้วเพิ่นก็จุดธูปขอจากปู่จานนะครับเนาะเพิ่นก็ได้เลข แปดศูนย์เจ็ด นะครับ งวดนี้เพิ่นจะได้เลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของพ่อเฮงอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขธูปนำกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไว้เด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อว่าเลขธูปของพ่อเฮงเพิ่นจะได้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ
ที่พูดกัน ที่พูดกัน มัน หนึ่งแปดศูนย์
เลขเขาเข่าบ่
มันมาออกศูนย์เจ็ดทีเดียว
เขาได้แปดศูนย์มันบ่
แปดศูนย์
แปดศูนย์เจ็ดบ่แม่นบ่ครับ
ฮะ
มันแปดศูนย์เจ็ดบ่ จุดธูปไหม
แต่ว่าตัวตัวตัวที่สามมัน มันมั่วมันล่างๆเลยบ่เตียวเลยเอาแต่ศูนย์เจ็ด
อ๋อ ก็เลยซื้อแต่ศูนย์แปด
เออแล้วเอาแต่ตัวมันครับศูนย์แปดแปดศูนย์นี่แหละ
ครับ ครับ
มันสมบัติมาออกตัวเคียงข้างศูนย์เจ็ด
ครับ พอเพิ่นเขียนบ่ชัดก็เลยบ่เอาเลย
เออเขียนมาได้บอก
จริงๆอ่ะจุดได้แปดศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
เอ่องวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้เพิ่นซื้อแปดศูนย์หลายพี่น้อง เพิ่นได้ตัวเลขเพิ่น
แต่ว่าก็ไทยได้อยู่
ครับ
หลายนะคะ กะหรือแต้มหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้เมื่อนี้เด็กได้ยินแม่เน่าเพิ่นบอกว่า
โอ้เอาน้ำมาให้ปูกินไหม
นั่นคืออ้าวเขาเอ้ยขนมมัน
นะคะเนาะ
ได้ขนมไม่กินพร้อมเออ
ไม่
หนึ่งมาตรฐาน
มันจะได้มันยากมันยากงานมันบ่ได้มา
นะคะมื้อนี้ก็เลย
มากับมา
ค่างานแต่งหลานอยู่
อ่ามากินคือเก่าน่ะยังก็ได้
เดินทางไกลเมื่อวานเนาะครับเนาะ
เดินทางกันไปร้อยเอ็ด
ไปฮอดร้อยเอ็ด
ส่องตัวเลข
เจ้ารู้
ไปแต่งเอาร้านไผ่บ่ครับ
เจ้าร้านไฟเจ้าร้านไฟ
อืมไปเอาร้านไผ่
อืม ร้อยเอ็ดพูด เลาะยาโสพูด
ทายส่งจางท่านผู้ชมเบิ่งกัน
นี่เราเรียก อ่าเพิ่นให้เรานั่นแหละจ้ะนะ
น่ะเพิ่น มาหาแล้ว
เออแม่นแล้ว
มามากินขนมแล้ว
เอาฮอด หน้ากากผู้ใดมาให้เพิ่น
<laughs> ขาปิดจมูกมาใหายอย่างดี
เออย่ำเพิ่นไปเพิ่นจัง
จังผ่านด่านเนาะครับเนาะ
จังฟัน
ก็สั่นขึ้นมาให้เขากองฉลาก
เออ
เด้อพี่น้องนะคะว่าทาย
นี่เราได้ชูห้องอะไร แต่ท้ายไว้
ครับ
ที่หรอก ขอน้ำเพิ่นมือวันพระที่แล้วนะครับ
ขอในวันพระเนาะครับเนาะ
เออผู้ที่เรียกออกแล้วก็มือรุ่นมากับวันพระก็เลยเอาต่อเลยนะ
โอ้ตั้งแต่หลายมือเลยเพิ่นก็ยังบ่บ่อันเนาะเพิ่นยังให้คือเก่าอันนี้
เออยัง ยังให้คือเขา ขอน้ำพญาเฮานี่ล่ะเพิ่น เคยให้ตัวจริงตัว
เคยได้มองนี่ได้พี่น้องแม่เน่าก็ว่าเคยได้
นั่นแหละ อืมมันเคยได้เคยหยัง
นี่เดียวแปดศูนย์เจ็ดอยู่ตรงนี้ละ
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้พ่อแห้ง
เออ
มาเบิ่งน้ำกันเด้อ
เบิ่งแล้วกัน
พ่อแห้งบอกว่าจุดแม่เน่าบอกว่าพ่อจุดธูปได้เลข
เออนี่ละ
สี่หนึ่งคือหนึ่งสี่ก็พ่อ
มันมีหนึ่งสี่หนึ่งนะแต่ว่าตัวใจกับมั่วๆแต่ว่าเป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ดเท่านั้นแหละนะ
ฮะ เอาตีค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยว
จะจะสร้างมือ
ได้ยินแต่อันเลขหนึ่งสี่ของพ่อแห้งตัวประสันใส่เบิ่งท่านผู้ชมสิเอ่อ
จะมือเทียบ ถ่ายถูกของก็ยัง
ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
กัน
อ้าว
จุดได้จักมือแล้วพ่อ
พ่อใหญ่สูบยาซะก่อน
โอ้ย พอดีเรียกออกแล้วกันมือรุ่นมากับบ้านพระกันเลยมาจุดตัวนี่มาแรกซ้ำนี่แหละมาจุด
เอาพี่น้อง
ครับ
หมดจุดแล้ว
แอดมองไปคือเห็นเป็นหนึ่งสี่หนึ่งผู้ได้นั่น
เออกันนั่นแหละ
หนึ่งสี่
บ่พ่อ
พ่อกับพ่อกับว่าหนึ่งสี่
หนึ่งวะ
โอ้ค่ะเดี๋ยวสิขยายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ
หนึ่งอ่ะนะ พ่อก็ถ่ายรูปไปอยู่หรอก
แม่นแม่นนี่พ่อก็ถ่ายรูปไว้เด้พี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งรูปซะก่อนจังสิอันนั้น
บนหนึ่งสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่เจ็ดเด้อจังสี่เนาะ
หันหันซีว่ามากก็ชื่อหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดไปจังสันแหล้ว
แม่นบ่พ่อ
ครับ
เนี่ย
หลายมือยังบ่ล่มตินี่
บ่เท่าอยู่นี่แหล้ว
โอ
ขอตองหวดได้
้
ขอตองวดเลย
บ่ครับเนี่ย อืม
พอดีมือรุ่นมาเรียกว่ากับศูนย์เจ็ดอะพอมือรุ่นมาถือว่าเมื่อฝากกับมาก
งวดที่แล้วจุดได้
ขอต่อ
แปดศูนย์ยังเกาะฮะ
อะไร
ลืมแม่แอดลืมแม่พี่น้อง
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งเสียเบิ่ง นี่นั่นนี่ละ
โอ้ย
นี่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 หัวที่แล้วเห็นไหม
งวด
สองตัว
งวดที่แล้วได้แปดศูนย์
มันมอศูนย์เจ็ดเลย
โอ้แปดศูนย์เจ็ดบ่
ตัวลังตัวไต่
ข้างล่าง
ตัวตัวใจมันบอกชัดเจน
มันเป็นล่างๆครับ
อืมนั่นแหละ
ตัวไต่โพชัดเป็นปริศนาพ่อก็เลยเอาแปดศูนย์ศูนย์แปดในตีงวดที่ที่แล้ว
หัวที่แล้วมีเท่านี้ละ
ค่ะโอ
มันได้บอกศูนย์เจ็ด
้ ค่ะโอ้แต่ว่าเลขศูนย์ก็มีเนาะพ่อเนาะ
หันหันซี่ขึ้นตัวลงมั้งหันซี่ขึ้นตัวลงแต่ก็ก็ถือนะ
อ๋อ ค่ะพ่อเฮง
ขาปีนขึ้นนะมันจะเป็นเจ็ดศูนย์ทันทีเลยนะ
เปลี่ยนขึ้นได้ยังก็
อืม
ครับนะ
นี
เจ็ดศูนย์แปด
่ อ้าวอีหลีตัวนี้
อ่า นี่แหละแต่ว่า มันปริศนาอยู่ตัวใต้แล้วมันเบิ่งบ่ชัดเจนนะ
ครับ
ที่หลังตรงปีนว่าพ่ออ้าตัววันที่ถ่ายรูปมาเมื่อกี้ดูดู
เออ นะตัวตัวท้ายลงไปกินนะ
ล่าสุดเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเดี๋ยวให้เอาตัวล่าสุดสก่อนพี่น้อง มันสิได้ปีนบอเท่านั้นแหละ <laughs> อ่าท่านผู้ชมนะคะ
อ่านี่ละเปลี่ยนมาเลยเด้อ
อันเบิ่งอันตัวเลขของพ่อเฮงนะคะ
ที่ไทยไว้
ถ้าปีนนี้เพิ่นมาสิได้ศูนย์เจ็ดตรงๆเลยนะเพิ่นว่า อันนี้เป็น ตัวอะไรล่ะพี่น้อง
เบิ่งครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งพอเบิ่งพอ
หนึ่งสี่หนึ่งเอาปีนดูบัดนี้
ปีนกัน มันก็จะ
เบิ่งว่าออก
ก็เบิ่งคือเก่ามันก็หนึ่งสี่ มันก็เป็นหนึ่งสี่คือเก่า
สี่หก
หืม
<laughs> หกสี่หก
ฮะ
หกสี่หกวะ
นี่ละนั่นเครื่องก็เลยสูบมาแล้วนั่นเบิ่งเอา
ค่ะ
น่ะ
คือกันเดะเลยพี่น้องเอานี่เด้อ
นี่นะเออ พอทายไว้
อันเดียวกันค่ะอีพอทายไว้ชัดเจนแล้วค่ะท่านผู้ชมอันเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
อันเดียวกัน ชัดเจนแล้วเออ ครับอืม
อ่าสุกๆมันหมานสำหรับงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
วันนี้ล่ะ
มาแน่นอน
มาแน่นอน
ครับ
อื
อืม
ม
ไปเหยียบไปเด้อปูเด้อ
เห็นว่าเป็นยังไงว่าสี่บ่มาครับต้องมาหนึ่งเจ็ดรถ
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันมีเท่านี้ล่ะ แต่ว่ามาบ่มาก็ร้องไว้ซะก่อน
นั่นบ่พ่อ
ครับ ได้ยินแต่ยายเพิ่นว่า ถ้าซีมามาเอาหน้ากระโดดอีเขียวเพิ่นว่า
<laughs> นะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่แล้วอีพ่อรุดไปแต้มหนึ่งอีพ่อป่ะถ้าแม่นอีพ่อปีนี้ที่ได้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์คือกันละพี่น้อง
นี่ละอัน เลือกโซ่ลาเผากันไหนตัว
แฟน
ครับ
เท่านี้ละ
แฟนคลับว่าอยากซองอยู่เด้อพ่อ
ช่วงก็
เพิ่นจังไดพ่อ
มันพระผลจังมาวันที่สิบ
ครับ
จังมาย้ำตัวเลขบ่
จะมาย่ำ
อืมครับ
จะมาย่ำอะไรนี่
มื้อนี้ผ้าอันผ้าซองเบิ่งแหน่เธอเพิ่นอาจ ให้เลขใหญ่บ่คือเลขห้าน้อยก็ว่ากันไปเนาะพ่อเนาะ
อ่า เอาเลขไงนี่ละไม่ต้องเอาหรอกห้าน้อยห้าอย่างเออมันบอกชัดเจนป่ะ
บ่ห้าน้อยบ่
อ่าในไทยเนาะครับเนาะ
เอานะเออ
เอาเลขรัฐบาลเลยค่ะบ่ค่ะ
เอา เอาเรียกรัฐบาลเท่านี่ละ
แต่ใจพ่อสิพาลูกซองแล้วแล้ว
สำหรับเด็กถูก
เออ
ก็เห็นเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเนาะครับ
แต่พ่อสิขอ
เออเฮ็ดจังซี่
เนาะ อาเทพาท่านผู้ชมเมืองต้นจานแบบเนี้ย
เอาแป้งทาเพิ่นบ่
เป็นข้ากับข้า
เพื่อสิขูดเอา
ข้ากับข้าเขาเก่าอยู่แล้ว
สิพาเขาสิขูดเอามองได้แล้วพ่อ
บ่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 ต้องพูดหรอก
บ่ต้องขูดมันยังบ่ถึงเวลาเพิ่นเนาะ
เนาะ
เออหมู่บ้านพาเขาจัง
ค่ะ
ครับ
วันพระจังขอเพิ่นอีกที่หนึ่ง
เออมือมือ
ขอย้ำตัวเลขสิบ่พ่อ
ย่ำย่ำนี่คือ
อักซองอยู่เด้เขาเจ้าบอกว่า
นี่พอไงเขากับให้ที่เราอะล่ะ ผู้คนตาดีวะเพราะว่า
อยากเบิ่ง อัน ปูจานเนาะ
ฮะ
รอคุณ ตาเพิ่นใส่แป้งก่อน
อัน
เอามองไหนดอกครับ
แล้วแต่พ่อสิเอาแล้ว
ครับ
ให้เพิ่นพิจารณา
เอา เอามองนี่ละอืม
สองคนหุ่มบ่พอนี่
บ่ให้บ่หุ่นสองคน
สามบ่
สามคนเหลือกันครับ
สามคนเนาะ
อ๋อได้ช่วยไงเป็นอยากฟังก็ให้เห็นกับหูกับตาครับครับเปลี่ยนกันรถ
ใส่ใส่สีหลายๆเนี่ย ถ้าเบิ่งเด้อพ่ออันท่านผู้ชมผู้เธอมีแต่อีแม่ท่าบัดนี้อีพ่อได้ท่า
อืม อืมให้ คุณแม่ตาที่เพิ่นตั้งหูจัก เพิ่นยังยังเห็น
อันนี้
แม่น้ำเนาตาทิพย์
เออฮะ เห็นเห็นใจชัดๆมึงเด้อ
โอ้กะบ่แน่เด้อ
อืม เห็น
กะบ่แน่เด้อท่านผู้ชม
เออฮะ
แอดเลี้ยวไปผัดจะเขียนมีตัวเลขอยู่ได้พ่อ
เออ เออนั่นแหละ
โอ้ท่านผู้ชม เอาใส่อีกก็ดูพอแป้ง
อืม
โอ้ย แมนคักบาด
อ๋อเพิ่นเห็น
โอ
ดำ
ใจแล้ว
้
คือดืออยู่บัดเนี่ย
เออ
อีพ่ออีพ่อกันแน่นอนคือกันเลขเลขขึ้นเด้อพี่น้องโอ้ยชัดขนาด
อ๋อ อ๋อ
ผมมาเอียงให้นะเบิ่งเนี่ยนี่แหละเห็นสองตัวเนี่ยผม
อืม เบิ่งเอา
เอา อีพ่อเห็นเลขอยู่นี่ลูกคือเห็นอยู่
อืม
เอาสิเห็นคือผมบ่ผมสิบอกที่หลังหรอก
มันจะเด่นว่า
นี่ละ
ร้าน
ตัวชัดๆนี่ละผมว่านี่
เออหนึ่งเจ็ดไว้
หนึ่งเจ็ดบ่ครับ
ครับ
ผมเห็นแปดหนึ่ง
เนี่ย
โอ้คนทำเห็นแปดหนึ่งได้
เ
ผมเห็นแปดหนึ่งครับ
พ่อ
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่
เดี๋ยวเด้อ
เอาเบิ่งสักก่อนเอาเบิ่ง
ครับครับ
เดี๋ยวซองสกอนเพิ่นกำลังทาแป้งอยู่เนาะ
เออค่อยสักก่อน เออขึ้นแล้วเห็นแล้วชัดเจนแล้ว
พ่อ เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม
เออ
แอดมินกับว่าแอดมินเห็นคือกัน แอดต่างก็เห็นคือกันพี่น้อง
เขาเขาเขาได้
ให้เพิ่นเพิ่นอันแปลงเลขสกอนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
เออแต่เออจำ เห็นแล้วเออ
ค่ะคุณพ่อคุณพ่อเห็นหนึ่งเจ็ดพี่น้อง
หนึ่งเจ็ดนาะครับเนาะ
แต่ว่าหนูก็เห็นเลขเจ็ดใหญ่พร้อมเลยพุ่นนะ
เออได้ได้เป็นอะไรง่ายเยอะ
เนาะพ่อเนาะเอาถ่ายรูปไว้ก่อน
ประเทศมัน จุดสุดท้ายก็ว่าอีกหนึ่งก็ได้
ค่ะเอาไอ้ยังล่ะ
เจ็ดอยู่ข้างบนหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อ่า
เจ็ดหนึ่งเนาะครับนี่เนาะ
นี่หนึ่งนี่เจ็ด
ครับ
ตัวนี้ก็เจ็ดก็ได้ตัวบางอย่างนี่บ้านนี่นี่
ครับ
อ่าเจ็ดไม่ว่า
อ๋ออยู่ข้างบนกับเจ็ดคือกัน
หนูก็เห็นเลขแปดพร้อมได้พ่อ
อืม
หนูเห็นเป็น
แต่ว่าผมเห็นนั่นแวบแรกแต่ผมเห็นแปดหนึ่งไหม
ว่า
ครับแต่ว่าเพิ่นก็ลบลงไปละ
หนูเห็นเจ็ด
อ่า
เพิ่นลบไปแล้ว เหลืออยู่เด็กหนึ่ง
อันนี้ อันนี้บ่บ่บ่รูปแบบดำถือเรานี่บ่นี่
ครับ
นี่นี่
หนูเห็นเจ็ดแปดสองเด้อพ่อ
บ่อ่าจ้า
เจ็ดแปดสองค่ะท่านผู้ชม
เอา เบิ่งเอา น่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ตาเห็น หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ
เออหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับผมเห็นแปดหนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ดตังเห็นตัวใดก็เมื่อกี้
เจ็ดแปดสองค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดแปดสอง
เบิ่งเอา
เลขปูจานนะครับเนาะ
เลขหนึ่งอยู่
ครับ จะเป็นเลขหามหนึ่งสี่หนึ่งหรือครับ
เออ แต่ว่าหันเลขว่ามากครับเพราะว่าซีว่ามากแต่ก็ร่องไว้สักคนคือปล่อยปะ
ครับ
เอ๊ะเอ๊ะยังก็พ่อ
เห็นว่าซีว่ามากก็ร่องร่องไว้สักคน
ครับกันไว้เนาะครับเนาะ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดไปก่อนนะ
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับ
โอ้อันจุดถูกนี้ได้หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
บัดนี้อีพ่อเห็นอยู่ต้นจาน
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด อ๋อค่ะหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่เนาะพ่อเนาะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่
เออถึงว่าสี่บ่มากก็ไปไปไม่ไปหนึ่งเจ็ดก็ได้
ค่ะ โอ
อ๋อครับครับ
้ สี่ว่ามากคือสิไปหนึ่งเจ็ดสี่กับหนึ่งนี่
ครับ
คือแปลง แปลงเลยตีเลขสี่นี่แปลงเป็นหนึ่งเจ็ดเลยบ่
เปลี่ยนนี่ละก็ว่า มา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 เขาก็ตกร่องไว้เท่ากันหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ให้กันไว้จังสิ
ค่ะ
กันไว้เท่ากัน
บ่ครับ อ๋อ ถ้าเสื้อแม่น้ำเน่าก็ให้กันกันไว้เนาะ
เออ กันไว้เชื่อมามาหันมามากับไปหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดไปเลยนะ
ครับแม่ ครับ
เราบอกคือแม่เน่านะคะท่าน
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับ
ผู้ชมอีพ่อว่าอันแต่ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้นะคะคันคิดว่า
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดป่ะครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับ
คันว่าเลขสีมันบ่เขามันบ่เดินเนาะมันก็บ่แน่บางที
มันก็ว่าเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมา
ครับ
ใจใจอะไรให้ก็ร่องไว้ก่อน
กันไว้จังหน่อย
กันไว้สักหน่อย
ค่ะ
อย่าให้รุด
ครับ
ร้อยห้าสิบคูณร้อยห้าสิบ
แต่ว่าเลข
<laughs>
เลขถูกบนไห้คักแล้วคือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ครับ
หันขาไปก็สี่หนึ่งอย่างที่
พ่อ
ครับ
พ่อพ่อได้ฝันบ่
ตอนนี้ละ บ่ว่าได้ผันได้
บัดนี้อันเลขต้นกล้วยเฮามีอยู่บ่พ่อ
บ่ว่าท่านขึ้นเลยกวนเลย
บ่ทันได้ได้เนาะ
บ่
ปูกล้วยเฮายังว่าไห้เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นให้อยู่
โอ้คันว่าอัน
เพิ่นให้เพิ่นให้มองเดียวเด้อ
<laughs> ให้มองเดียว
คันว่าหมองนี้ได้หมองนั่นสิบ่ได้เนาะ
ให้มองเดียว เออ
อยู่กับปู่จาน
ถ้าเกิดมอง
อยู่กับปู่อย่าง
ต้นกล้วยได้ก็อีพ่อก็ให้อีพ่อบอกลูกหน่อยเด้อสิได้ไปถ่ายนะคะใ
อืม
เออ
ห้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
นี่นี่นี่ตัวนี้ล่ะเลขถูกเฮา
ครับ เอาเท่านี้เนาะครับเนาะ
พ่อ วัน
ตัวนี้ล่ะคือว่า
วันพระสิได้มาอ่านหาเพิ่นอีกอยู่บ่คะนี่
เฮาจากมากกับมาถามยังไงสักกัน
ครับ
ผู้
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงเนาะครับเนาะ พ่อเฮงเพิ่นก็ได้จุดธูปขอตัวเลขโชคลาภกับปู่จานนะครับ เลขธูปของพ่อเฮงจุด ก็ได้ตัวเลขหนึ่งสี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่หนึ่งนี่ก็เป็นเลขแนวทางประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับเด้อสำหรับเลขที่ปู่จานเนาะครับเนาะพ่อเฮงเพิ่นก็เห็นเป็นเลขหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด สำหรับแอดมินบุญธรรมนำโชคเห็นเป็นตัวเลขหนึ่งแปดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของพ่อเฮงก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอโชคโชคมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ